สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้คุณครูก็จะได้มาสอนเรื่องการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายหรือเกิดอุบัติเหตุนะคะ โดยคุณครูจิตตนาถเทพวงศ์ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาดู เรื่องการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายหรืออุบัติเหตุนะคะ บุคคลที่ควรขอความช่วยเหลือเมื่อมีเหตุร้ายหรืออุบัติเหตุนะคะ เมื่อมีเหตุร้ายหรือได้รับอุบัติเหตุ ต้องรีบขอความช่วยเหลือจากบุคคลอื่น ซึ่งบุคคลที่เราสามารถขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายหรือได้รับอุบัติเหตุได้แก่ พ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจได้นะคะ ครูอาจารย์หรือผู้ใหญ่ในโรงเรียนของเรานะคะ หน่วยงานของรัฐหรือเอกชน เพื่อนรุ่นพี่ เป็นต้นนะคะ ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่บ้านเมือง คำพูดและท่าทางที่ใช้ขอความช่วยเหลือ 1. ตะโกนหรือร้องส่งเสียงดังเพื่อให้ผู้อื่นได้ยินโดยใช้คำพูดที่กระชับเข้าใจง่ายนะคะ เช่น ช่วยด้วย ช่วยด้วยอย่างเงี้ยนะคะ 2. โบกมือหรือใช้ผ้าโบกขอความช่วยเหลือหากไม่สามารถพูดได้หรืออยู่ไกลจาก ผู้ที่จะขอความช่วยเหลือนะคะ 3. โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือที่หมายเลข 191 ซึ่งรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายของเจ้าหน้าที่ตำรวจ พื้นที่ต่างจังหวัดก็สามารถโทรหมายเลข 191 ได้นะคะนักเรียน ดังนั้นการใช้คำพูดที่ชัดเจนจะทำให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วนะคะ 4. เขียนชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ที่จะขอความช่วยเหลือไว้ใกล้ๆกับโทรศัพท์บ้าน หรือเก็บไว้ที่ตัว หรือบันทึกไว้ในโทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อติดต่อขอความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วนะคะ การขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายหรือได้รับอุบัติเหตุช่วยให้ความรุนแรงของเหตุร้ายหรืออุบัติเหตุลดลง เราจึงควรมีสติและเตรียมความพร้อม เพราะหากเราเกิด เหตุร้ายและหรืออุบัติเหตุจะได้ขอความช่วยเหลือได้รวดเร็วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีงานให้นักเรียนทำนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนทำใบงานหน้า 17 นะคะ เราจะมาทำพร้อมกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ วิธีขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็คือ 1. นักเรียนจะต้องตะโกนหรือร้องส่งเสียงเพื่อให้ผู้อื่นได้ยิน โดยใช้คำพูดที่กระชับเข้าใจง่ายนะคะ 2. โบกมือหรือใช้ผ้าโบกขอความช่วยเหลือหากไม่สามารถพูดได้ หรืออยู่ไกลจากผู้ที่ขอความช่วยเหลือ 3. โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือที่หมายเลข 191 นะคะ 4. เขียนชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ปกครองติดตัวทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ ค่ะสำหรับงานในวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำและตกแต่งให้สวยงามนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ